อ๋อใช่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 ผมจำผิดเองวันนั้นน่ะเออน่าจะเป็นวันจันทร์ไม่ใช่วันอังคารเพราะส่วนมากแล้วพวกเขาจะฝึกพายเรือกันวันจันทร์แปลว่าต้องไม่ใช่วันอังคาร ถนนเส้นนั้นผมเดินเล่นทุกวันผมผมว่าผมคงจำผิดเอง
คุณจำผิดหรือว่าโกหกกันแน่
นอน
ฉันเข้าใจความหมายที่เขาพูดหมายความว่าพ่อชั่วของนายเล่นตุกติกไง ยังจะปกป้องเขาอีกเหรอ
พวกเราไม่เคยปกป้องเยี่ยเส้าเทียนตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาเล่นตุกติกหรือเปล่าต้องให้ตำรวจตรวจสอบ ไม่มีหลักฐานคุณอย่าปรักปรำพี่สาวผมต่อหน้าฉิงฉิง
อีธาน นี่ เป้าหมายของเราตรงกันนี่นาเอางี้ไหมต่อไปถ้าเราสืบได้อะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าถ้าเขาทำผิดจริงก็ต้องให้ตำรวจเป็นคนจับถูกไหม
เราสองคนอยู่บนรถคันเดียวกันแล้วมันต้องงี้สิ แต่ว่าคุณชอบสืบคดีมาก หลังจากเลิกงานแล้วมีเวลาส่วนตัวไม่ทำเรื่องส่วนตัวบ้างเหรอ
เชอะเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย นอกจากคุณจะแยกร่างได้ เพราะเรามีพยานเห็นเหตุการณ์เห็นคุณไปหาอินเฮ่าหลันในเช้าของวันนั้น ตอนนี้พยานรอชี้ตัวคุณอยู่ ครั้งนี้หนีไม่พ้นแล้วล่ะ
为何渐安心躺于这暗火？